สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 25 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎกลับไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ เดินหน้าไปที่ราศีสิงห์ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุล เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีตุลนะคะ วันที่ 25 สิงหาคม ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎเดินหน้าไปที่ราศีสิงห์ อยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยจนถึงวันที่ 11 กันยายน แล้วได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์คือราชาโชค ซึ่งราชาโชคก็คือได้ยินบทกลอนบ้างแล้วเนาะ คือไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เป็นจากผลบุญเก่าของคุณน่ะ ดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ อยู่ในเรือนราภะ บอกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องของตัวเงินก็ได้ เรื่องลูกค้าก็ได้ หรือมีโชคลาภจากการทำกิจกรรม ที่คุณทำ จะมีความสุข ความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือบางคนเนี่ยจะได้เจ้านาย คุณพ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผลบุญนี่แหละ มาเสริมในเรื่องโชคลาภให้คุณมีโชคลาภอะไรล่ะ บางคนน่ะโชคลาภแตกต่างไม่เหมือนกัน บางคนเป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้เหมือนกัน และทีนี้ดาวพุธของคุณนะมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศใช่ไหม วินาศอยู่ในราภะ บางคนก็มีโชคลาภลับๆไม่เปิดเผย หรือโชคลาภจากความเสียหายเอง แม้กระทั่งบางทีถ้าใครคิดจะมีลาภบางครั้งอาจจะไม่ได้ลาภก็ได้นะ แต่ครั้งนี้ สิ่งที่คุณคิดไว้น่าจะได้มาอย่างง่ายๆก็ได้ หรือบางที ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยไหม อาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากก็ได้ค่ะ ในการซึ่งมารับผลในครั้งนี้นะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าของแต่ละคนเนี่ยรับผลเป็นเรื่องอะไร รวมถึงบางคนก็จะได้จากคนใกล้ตัวเนี่ยให้รับผลคุณก็ได้เหมือนกัน ให้ยังไง บางคนก็อาจเป็นเรื่องของกินของใช้สวยได้มาง่ายๆอย่างเงี้ย มีคนซื้อขนมมาฝากหรืออะไรนี้ก็ได้ หรือบางคนบางที งานเรายุ่งๆเราเคยไปขอ ความช่วยเหลือเขา แต่ครั้งเนี้ยคุณไม่ต้องขอความช่วยเหลือก็ได้ เขาอาจจะมาหาคุณเองก็ได้ว่ามีอะไรให้ช่วยไหม อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ให้ดูที่สถานการณ์แต่คุณว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ว่าดาวพุธน่ะถือเป็นตำแหน่งที่ดีคือเป็นราชาโชคนะคะ ลองไปใช้เกิดประโยชน์นะ รวมถึงคำพูดของใคร คำพูดเหมือนกัน ก็จะเป็นประโยชน์ตัวเอง รวมถึงเรื่องของเอกสารต่างๆนี่แหละ มันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณเนาะ หรือไงเอกสารอะไรที่มันเคยหาไม่เจอ อ้าว ครั้งนี้อาจจะหาเจอโดยง่ายๆก็ได้ หรือไปวางตรงไหน อะไรมันก็จะเจอได้เหมือนกัน ก็ให้ดูที่สถานการณ์ก่อนทุกคนเลยค่ะ ก็ตามคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบทุกคำดีไม่คำทุกนะคะ ขอบคุณค่ะ